สวัสดีครับ
เมื่อแม่ทัพชาลีโชว์แกร่งให้น้องๆใส่นวมแล้วก็อัดไปที่ท้องของแม่ทัพชาลี FC จึงคอมเมนต์เข้ามาแซวว่าแม่ทัพอยากจะใส่เฝือกที่เอวใช่ไหม และ FC อีกคนก็คอมเมนต์เข้าไปว่าระวังจะต่อยผิดที่นะ ถ้าต่อยผิดนี่ถึงขั้นจุกเลยนะแม่ทัพ
100 ที 1 นาที มึงก็นับให้มัน1 2 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 10
นี่ต้องมีเพลงด้วย
เอาวอร์มก่อน นี่เพลงแล้ว
เอายัง
เดี๋ยวเตรียมนะ1 นาทีนะ
เดี๋ยวไป3 2 1ไป
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
แรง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  อย่าถอยมาแรง แรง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 บอกให้มันแรงแรง
แรงยักแรงอีก
แรงแรงเต็มแรงอ่ะเต็มแรงอ่ะ
แรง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 
เออ
แรงแรง
แรงกว่านี้
แรง แรงแรง แรงแรง
เอาอีกเอาอีก อยากเน้นเน้น เปลี่ยนไม่ต้องรัวเน้นเน้นเน้นหมัด เออ เออเออ
แรง แรง แรงแรง
เร็ว
แรงแรง รวมเลย
ยังแรงแคนแคนดิ
ไปเลยว้าวลง ทีมนี้กากครับผม